โอเคครับ ก็สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ เดี๋ยวคลิปวิดีโอนี้นะครับ ผมก็จะมารีวิวนะครับ โปรลงดันนะฮะของ Project Slayer ค่ายของเรากันนะครับ Xenon Hub นะครับผมในอัปเดต 1.5 นะครับที่ผ่านมานี้นะครับ ซึ่งทางเราเนี่ยครับได้อัปเดตสคริปต์เนี่ยค่อนข้างเยอะกันมากเลยนะฮะทุกคนเนี่ยสามารถ ดูห้อง changelog ได้นะครับ ว่าผมเนี่ยตั้งแต่วันที่ 20 เนี่ยผมอัปเดตอะไรมาบ้าง ผมมีการปรับปรุงฟังก์ชันต่างๆ แล้วก็เนี่ยมีการปรับ Fast Attack ใหม่นะครับ แล้วก็ทำให้ทันกับ Fluxus ได้นะครับ แล้วก็มีการปรับปรุงมากมายนะ เห็นไหมครับ สังเกตการอัปเดตของผมได้เลยว่า ผมเนี่ยอัปเดตค่อนข้างที่จะบ่อยมากๆนะครับ เนาะทุกคนเนี่ยใครที่ซื้อโปรนะครับ สามารถที่จะเข้า Discord Xenon Hub มาได้ลิงก์อยู่ใต้คลิปวิดีโอนี้ เข้ามาปุ๊บดูเลยนะครับ มีอัปเดตอะไรมาบ้าง อัปเดตทุกวันครับผมนะครับ ก็มีภาษาไทยแปลด้วย แล้วก็ภาษาอังกฤษนะเพราะว่าคนใช้ของเราเนี่ยไม่ใช่มีแค่คนประเทศไทยก็จะมีคนเวียดนามแล้วก็คนต่างประเทศนะครับที่เขาใช้กันนะครับผมนะทุกคน นะครับ แล้วก็ขอสวัสดีคนด้วยนะครับคลิปวิดีโอนี้เราจะมารีวิวโปรลงดันกันนะครับ ว่ามันใช้งานยังไงบ้างนะครับ แต่ก่อนอื่นเลยนะฮะคำถามที่หลายคนเนี่ยจะถามผมในคอมเมนต์เลยนะครับ จะถามว่าพี่ครับใช้ตัวรันอะไรนะครับ ตัวรันไหนดีที่สุด ตัวรันไหนในมือถืออันไหนใช้ได้บ้างนะครับ เดี๋ยวคลิปวิดีโอนี้ผมมาตอบไปฟังนะครับต้องบอกก่อนเลยนะครับว่าตัวรันบนคอมตอนนี้นะครับ ผมทำให้รองรับเนี่ยได้หลายโปรแกรมมากนะครับผมแต่ว่าโปรแกรมเนี่ยที่ผมใช้มากที่สุดจะเป็นส่วนของ Varice นะครับก็คือโปรแกรมรันตัวนี้ ถามว่าลิงก์โหลดอยู่ที่ไหน ผมเคยพูดทุกคลิปวิดีโอแล้วว่า ดูช่องผมครับ Xenon Hub เข้าไปที่ส่วนของวิดีโอ นี่คือตัวรัน Varice ครับ แจกตัวรัน Varice ไม่ต้อง get key นะครับ กับตัวรัน Fluxus นะครับ ส่วนตัวรันตัวอื่น Tigon Electron ผมไม่แจกนะครับ ไปหาโหลดในช่องอื่นกันเอาเองนะครับ เพราะว่าผม ขี้เกียจทำนะครับ อยากให้ช่อง Xenon Hub เนี่ยมันเป็นช่องที่เรียกว่ารีวิวสคริปต์ของผมมากกว่านะครับ แล้วก็ช่องเป็นแบบว่าเป็นข่าวให้ทุกคนทราบซะมากกว่านะครับ เรื่องไอ้แจกตัวรันเนี่ยผมไม่ค่อยอยากทำเยอะนะครับทำสัก2ตัวรันพอแล้วกันเนาะนะครับ ถามว่าข้อดีข้อเสียมันแตกต่างกันยังไงบ้างนะครับ มาอ่านตรงนี้ announcement นะครับ คนที่ซื้อโปรมาแล้วก็จะมียศ ยศสีแดงยศคนกรุงเทพนะครับ จริงๆเรียกว่ายศคนซื้อนั่นแหละนะแต่ผมเขียนว่าคนกรุงเทพนะครับ เราก็จะเห็นห้องนี้นะครับ ผมเขียนไว้แล้วว่าเนี่ยตัวรัน Varice กับ Fluxus เนี่ยตัวรันไหนดีกว่ากันมีข้อดีข้อเสียไงบ้างนะครับ ผมเขียนไว้แล้วไปอ่านดูนะครับ ผมจะได้ไม่เสียเวลาในการอธิบายในคลิปวิดีโอนี้นะครับ พอเราเข้ามาในส่วนของ dungeon แล้วนะครับ ทุกคนทำไงต่อนะฮะเราก็เดินเข้ามาตรงนี้ได้เลยนะครับผมด้านหลังจะเป็นโหมด competitive นะครับในตรงนี้ competitive นะครับ แต่ว่าถ้าเราจะฟาร์ม point อย่างเดียวเนี่ยครับเราก็แค่เข้ามาตรงนี้ได้เลยนะครับ เข้ามาในวงรอ10วินะครับ run โปรขึ้นมานะครับ กดตัวฟาร์ม dungeon ค้างไว้ก็ได้ครับผมนะทุกคนส่วนใครนะครับที่เป็นตระกูลคามาโดะนะฮะ เดี๋ยวรอดู เราเริ่มก่อนเอาตัวฟาร์ม dungeon เดี๋ยวผมให้ดูแบบเบื้องต้นก่อนนะครับว่า เป็นยังไงบ้างนะครับ อันนี้คือรอ10วินะครับ รอได้เลยนะครับผม มาเริ่มกันนะครับผมก่อนอื่นเลยนะครับ มันก็จะเริ่มฟาร์ม dungeon แบบนี้เลยนะครับโดยใช้เวลาแป๊บนึงนะครับ แล้วก็ใช้เวลาในการฆ่านิดนึงนะครับผมในทุกคนนะซึ่งการฟาร์มนะครับ คุณสามารถที่จะแบบว่าไม่ต้องใช้อาวุธในการฟาร์มก็ได้ แล้วก็ถ้าคุณโดนตีแบบนี้ คุณต้องปรับระยะเป็นที่ประมาณ 10 ประมาณระยะ 10 นะครับ มันอาจจะตีไม่โดนหรือมากกว่านั้น 20 ก็สามารถตีโดนได้นะครับ เชื่อผมนะครับ เพราะว่าผมเพิ่งแก้ไขมาให้มันสามารถตีแบบว่าระยะไกลได้นะครับผมทุกคนครับ นี่นะครับก็ประมาณนี้ครับ มันก็จะตีให้นะครับผมทุกคนนะถามว่าสามารถใช้ skill ฟาร์ม mastery ได้ไหมตอนลง dungeon ตอบใช้ได้นะครับ วิธีการใช้งานทำยังไงบ้างนะครับ มาสอนใช้กันนะครับ Select Weapon กับ Combat คืออะไรนะครับ คือเลือกอาวุธด้านล่างตรงนี้นะครับผมทุกคนครับ ให้เรา equip ดาบนั้นมาก่อน สมมติว่าผมจะใช้ดาบ Devourer Katana ก็ช่องนี้ช่องแรกกดเลือกไปเลยปุ๊บ เราก็ มันยังไม่ถือให้นะครับ เราต้องกด equip weapon ก่อน equip weapon คือถืออาวุธนะครับ อ่ะดูนะครับ เห็นไหมฮะว่ามันถือแล้วช่องด้านขวาเนี่ย skill mastery พวกปาน mastery เนี่ยมันก็จะขึ้นมานะครับ ถามว่ามันจะฟาร์ม skill ยังไง select skill ตรงนี้ครับ move 1 move 2 ก็คือ skill 1 ก็คือ skill Z skill 2 skill 3 skill 4 skill 5 skill 6 แบบนี้เลยนะครับ เรียงไปจนถึง skill ที่ 8 นะครับ สามารถที่จะติ๊กเปิดได้เลยนะครับผมนะทุกคนฮะ แต่ถ้า สมมติว่าเรามีแค่2 skill แล้ว mastery มันยังไม่ถึงเนี่ยก็กดแค่2 skill ก่อนนะครับ แค่นั้นเองนะครับผมนะทุกคนครับ พวกนี้ไม่ต้องไปเปิดนะครับโดยเฉพาะ damage aura ห้ามเปิดนะครับ ไปเปิดปุ๊บโดนเตะขึ้นมานี่ผมไม่รู้นะครับผมนะทุกคนครับ equip weapon แล้วไงต่อครับ ถ้าเราใช้ skill ได้ต่อเนื่อง มันต้องมีลมปราณถูกไหมครับ ทุกคนเนี่ยจะบอกว่าเอ้ยทำไมไม่เห็น skill ให้เลยวะเออบางทีอย่างเงี้ย คือคุณต้องดูลมปราณตัวเองด้วยว่าคุณมีลมปราณหรือเปล่านะเพราะว่าผมเจอคนลูกค้าใช้หลายคนเนี่ยแล้วมาบอกว่ามันไม่ skill ให้เนี่ยคุณเห็นลมปราณไหมมัน0/75เนี่ยมันใช้ได้ไหมมันใช้ไม่ได้กด Infinity Breath เห็นไหมครับ ใช้ได้แล้ว ใช้ได้ต่อเนื่องด้วย นะครับ แบบนี้นะครับผมทุกคนครับ ต่อมาถ้าคุณบอกว่าเนี่ยเอฟเฟกมันตีเนี่ย damage มันขึ้นเยอะเนี่ยแล้วมัน lag เนี่ยทำไงกด disable damage effect ครับ แบบนี้ คุณจะไม่เห็น damage ด้านล่างแต่ทีตรงนี้มันจะขึ้นนะแค่นั้นเองครับ มันก็จะช่วยลดไประดับหนึ่งนะครับ ต่อมาถามว่าถ้าผมตายในดันบ่อยเนี่ยพี่ ผมต้องทำยังไงนะครับ ผมมีคำแนะนำอยู่ หนึ่งวิธีนะครับ ก็คือตระกูลคามาโดะครับ คุณบอกว่าตระกูลคามาโดะมันกากก็แล้วแต่คุณนะครับ แต่ว่ามันเหมาะต่อโปรนะครับ เพราะมันสามารถที่จะกด semi god mode นั่นคือเป็นการ heal เลือดแบบนี้นะครับ heal ได้ต่อเนื่องนะครับ เฉพาะตระกูลคามาโดะเท่านั้นนะครับ คุณเป็นตระกูลอื่น เป็นตระกูลเรนโกคุหรือตระกูลระดับ supreme เนี่ย คุณไม่สามารถที่ใช้ของคามาโดะได้ ถ้าคุณไม่ใช่เป็นเจ้าของคามาโดะนะครับ มันก็จะฮิวเลือดตลอดเวลานะครับ เพราะฉะนั้นแล้วคุณไม่ต้องกลัวแล้วว่ามันจะฆ่าคุณตายได้นะครับผมนะครับ ต่อมาถามว่าถ้าอยาก damage แรงขึ้นทำยังไง สำหรับนักล่าอสูรนะครับ หรือว่าคนธรรมดาอย่างผมก็คือมนุษย์ เราสามารถที่จะกดเรนโกคุโหมดได้เรนโกคุโหมดตรงนี้มันจะบวก buff damage 30% damage สังเกตไหมครับ ด้านล่าง stat มันจะเพิ่มขึ้นมานะครับ 30% damage คือมันแรงมากนะครับผมทุกคนครับ แต่อสูรจะไม่สามารถที่จะเปิดได้นะครับ ถ้าคุณเปิดปุ๊บแล้วคุณโดนเตะเนี่ยนะครับ โดนเตะที่แบบว่าเขียนว่า anti cheat เนี่ยนะครับ คุณต้องเข้าใจก่อนนะครับว่ามันคือเตะนะครับ เตะอย่างเดียวไม่มีโอกาสที่จะโดนแบน เตะก็คือเตะเฉยๆ คนฟาร์มธรรมดาที่ไม่ได้ใช้โปรเนี่ยโดนเตะข้อหาเนี่ยก็คือปกตินะครับ เพราะว่าตรวจระบบตรวจจับ anti cheat ของเกมเนี่ยมันมั่วในบางทีนะครับ ต้องเข้าใจตรงนี้นะครับ มันไม่ได้มีส่วนผลต่อการโดนแบนนะครับผมในทุกคนครับ ผมก็พูดมา 7 นาทีแล้วนะก็ไม่ค่อยได้อะไรเท่าไหร่นะครับ เดี๋ยว จะ พูดอย่างอื่นต่อแล้วกันนะครับผมอ่ะต่อมานะครับ ตรงนี้นะ farming method นะครับ คืออะไร above เนี่ยคืออะไรนะครับ เราสามารถที่จะฟาร์มด้านหลังก็ได้ ส่วนใหญ่แล้วเวลาผมฟาร์มลงดันผมชอบปรับ behind นะครับ เพราะมันอยู่ด้านหลังมอนแล้วมันจะหมุนอย่างนี้ สามารถปรับระยะได้นะครับ ไอเกมถ้าหน้าจอเบลอร์อย่างเงี้ยนี่ผมไม่รู้เหมือนกันนะ เกมแม่งเป็นอย่างนี้เองนะบางทีมันเบลออย่างเงี้ยผมก็ไม่มั่นใจเหมือนกัน เห็นไหมฮะ เนี่ย หมุนอย่างนี้ก็ได้ จะ above ก็ได้ ถ้า above เนี่ยนะครับ มันก็อยู่จุดเดียวกันครับ มันจะกระโดด เดี๋ยวผมให้ดู เห็นไหมฮะ มันจะมาจุดเดียวกันแล้วมันจะ skill หลบรวบเดียวเลย เห็นไหมฮะ แบบนี้ก็ได้ แล้วแต่คนจะชอบนะฮะ คุณชอบแบบฟาร์มด้านหน้ามอนก็ปรับ front ครับ แค่นั้นเองนะครับ ไม่มีอะไรยากเลยนะครับผมทุกคนครับ นี่นะครับ ประมาณนี้นะครับผมทุกคน ส่วนระยะปรับสูงสุดได้แค่ 20 เท่านั้นนะครับ ปรับมากกว่านี้คือตีไม่ถึงนะครับผมทุกคนครับ ประมาณนั้นนะครับ ถ้าคุณฟาร์มเสร็จแล้ว แล้วไงต่อนะครับ คุณก็รีเซ็ตตัว ก่อนรีเซ็ตตัวกดปิด semi god mode นะครับสำหรับคนที่มีตระกูลคามาโดะแล้วกดรีเซ็ตตัวหรือกด force reset character ก็ได้นะครับ อ่ะถามว่า โทษเห็นพี่บอกว่ามันสามารถโปรเกิดใหม่ได้ถูกไหมครับ ถูกครับ changelog ตรงนี้ผมเขียนไปแล้วว่าเนี่ยฮะ reset spawn ได้ไม่จำกัดไม่ต้องเสีย 75 Robux นะครับ ใน dungeon โอวิกาฮาระโคตรโกงคืออะไรครับผมเพราะว่าถ้าคุณตายนะครับ มันก็จะเกิดใหม่มาฟาร์มให้ตรงนี้นะครับผมทุกคนครับ ซึ่งเวลามันต้องเหลือด้วยนะครับ ถ้าเวลาไม่เหลือแล้ว แล้วคุณตายเกิดใหม่นะครับ มอนก็จะไม่เกิด แต่ถ้ายังเวลาเหลืออยู่นะครับ แล้วคุณตีมอนไปเรื่อยๆเนี่ย เวลามันจะเพิ่มขึ้น สังเกตไหมครับ เนี่ย2นาที10วิ ถ้าคุณฆ่าเนี่ยมันเพิ่มเข้ามา1วิ เห็นไหมครับ พอมันยังมีเวลาอยู่ มอนมันก็จะเกิดเรื่อยๆนะครับ จนกว่าเราเนี่ยนะครับจะทำเวลาหมดแล้วนะครับ เพราะคนบอกว่าเนี่ยพี่ผมเกิดใหม่แล้วไม่เห็นมอนเกิดเลย เนี่ยครับ ก็นั่นแหละครับ เวลามันยังไงนี่ไง มันหมดแล้วไงนะครับผม แต่ถ้ายังเหลือเนี่ยมันจะเกิดเรื่อยๆนะครับ ประมาณนั้นนะฮะสำหรับ ตัวส่วนของการ bypass reset spawn นะครับ ก็คือ free spawn ไม่ต้องเสีย75 Robux นะครับผม หรือว่าเราสามารถกด teleport to shop ก็กดได้นะครับ แต่อย่าลืมกดปิดอันนี้ด้วยนะครับ ไม่งั้นมันจะบั๊กนะครับผมทุกคนครับ ประมาณนั้นนะนี่คือส่วนของการฟาร์มนะครับ ถามว่าเฉลี่ยแล้วพี่เนี่ยฟาร์มได้ point เท่าไหร่กันบ้าง เดี๋ยวผมเปิดให้ดู ถ้าเป็นฟาร์มเมื่อวานนะ ผมเปิด 2 ID นะครับ ผมได้เฉลี่ยนะครับคือ 20,000 point ครับ 23,000 3,000 point 2 ID นะครับ ถามว่า ถ้าลงคนเดียวล่ะพี่แล้วตระกูลคามาโดะมันได้เท่าไหร่ผมเขียนเฉลี่ยไว้แล้วทุกคนสามารถที่จะสังเกตดูห้องคำว่าวิธีแก้ไขปัญหาต่างๆตรงนี้นะครับมันจะมีเขียนไว้เลยว่าคำแนะนำการใช้งาน Auto Farm Dungeon โอวิกาฮาระในอัปเดต 1.5 ซึ่งผมเขียนรายละเอียดไว้เรียบร้อยแล้วผมเขียนมาเยอะขนาดนี้เนี่ยผมหวังว่าทุกคนเนี่ยจะอ่าน ห้องนี้ผมนะครับนะหรือคือถ้ามีอะไรสอบถามเนี่ยผมแนะนำพิมพ์ถามห้อง Public Support คุณสามารถสอบถามได้เลยว่าแบบเนี้ยแก้ไงบ้างนะครับก็จะมีแบบว่า helper นะครับก็คือผู้ช่วยเนี่ยจะมาตอบให้นะครับประมาณนี้นะครับผมนะทุกคนนะพยายามถามในห้องนี้ไม่ต้องถามห้อง Buyer Chat อะไรอย่างนี้นะครับมันรู้สึกว่ามันจะรกมากเลยนะครับผมก็ไม่รู้ว่าจะตอบห้องไหนเหมือนกันแต่ว่าอะไรที่ผมเขียนไว้ในนี้แล้วเนี่ยนะครับอยากให้มาอ่านนิดนึงนะครับจะขอบคุณมากนะครับผมเขียนรายละเอียดไปแล้วเห็นไหมฮะนี่ครับผม ลงกี่คนเนี่ยมันจะโอเคก็แล้วแต่คุณนับแล้วแต่เนี่ยคนเดียวส่วนใหญ่ผมให้คน test เนี่ยก็ 3,000 ถึง 5,000 point นะแต่ว่าสูง ผมว่าต่ำสุดอะคือ 3,000 point นะครับแต่ว่าถ้าเป็นผมเนี่ย 5,000 point เนี่ยก็คือ 17 นาทีเนี่ยผมได้ 5,000 point แล้วคนลงคนเดียวนะครับแต่ลง 2 คนเนี่ยผมก็ได้เฉลี่ย 10 10,000 ขึ้นครับ 10K ขึ้นนะครับก็มากสุดน่าจะ 20,000 ขึ้นนั่นแหละนะครับผมเพราะว่า มันนานเกินไปนะครับผมก็ไม่สามารถบอกเวลาได้เพราะว่าผมไม่ได้แคปเวลาตอนนั้นไว้ด้วยนะครับผมนะนี่คือสำหรับโปรลง dungeon นะครับทุกคนเนี่ยสามารถที่จะเข้ามาซื้อได้ 11 นาทีเนี่ยคุณเห็นไหมแต่ผมให้ดูว่าผมมี point เท่าไหร่ ตอนนี้ผมมี point 1,000 แล้วนะครับเห็นไหมฮะ11 นาทีเอ้ย7 นาทีนะเห็นไหมครับ8 นาทีแล้ว 1,200 point นะใครสนใจนะครับสามารถที่จะเข้าเว็บไซต์ xeonhub.pro ได้นะครับถ้าทุกคนเนี่ยดูคลิปวิดีโอผมอยู่นะครับ ดูใต้คลิปวิดีโอนิดนึงผมแปะไว้นะครับเว็บไซต์ซื้อโปรเนี่ยกดคลิกเข้าไปตรงนี้นะครับสามารถที่จะกด top up ก็คือเติมเงินใส่ลิงก์อั่งเปา150 บาทแล้วก็ไปที่ Store Xenon Hub V1 นะครับ Map Project Slayer ตรงนี้นะครับนี่ไม่โดนแบนฟรีอัปเดตนะครับคือถ้าอัปเดตใหญ่เป็น 2.0 เนี่ยนะครับผมต้องบอกก่อนเลยนะครับว่าโปรผมเนี่ยนะครับจะอัปเดตให้ฟรีทุกคนนะครับผมทุกคนครับ ส่วนวิธีการซื้อถ้าคุณซื้อเว็บไซต์ใช้เว็บไซต์ไม่เป็นอ่ะทำไงบ้างกดคลิกนี้ครับวิธีซื้อโปร โอเคนะครับผม ก็ดูได้เลยครับ6 นาทีแป๊บเดียวครับสบายคุณก็ จะซื้อรู้วิธีการซื้อครับคุณยอมเสียเวลาเนี่ยดูนิดนึงนะครับสัก1ชั่วโมงก็ได้ให้เวลากับตัวเอง1ชั่วโมงศึกษาวิธีการซื้อโปรผมแล้วก็ศึกษาวิธีการใช้งานโปรผมสามารถดูคลิปวิดีโอต่างๆเนี่ยในช่องผมได้ แต่ว่าพวกนี้4วันที่แล้วเนี่ยนะครับพวกนี้ไอ้2ลงดันเนี่ยนะมันจะเป็นของอัปเดต 1.2 นะครับก็หวังว่าจะเข้าใจถ้าอันนี้คือ 1.5 ก็คือเป็นคลิปใหม่ล่าสุดเห็นไหมครับ2วันกับ22ชั่วโมงที่ผ่านมาโปรล็อกตระกูลก็มีนะครับมีฟาร์มมีครบทุกอย่างนะครับผมถามว่าฟาร์มโดนเตะไหมตอนนี้ของผมเนี่ยเพราะว่าแต่ก่อนเนี่ยฟาร์มแล้วโดนเตะใช่ไหมครับตอนนี้ไม่โดนเตะแล้วผมนั่งแก้มาเรียบร้อยแล้วนะครับคนยังบอกเลยว่าเนี่ยสคริปต์ค่ายเนี่ยดีเกินไปแล้วอัปเดตแก้ไขรายชั่วโมงเมื่อวานเนี่ยฟาร์มหลุด10นาทีวันนี้ on ไว้4ชั่วโมงไม่หลุดเลยนะครับยอมใจคนทำจริงเก่งเกินจริงๆมีหลายคนเนี่ยที่จะชมมากแต่ผมไม่ค่อยอยากแคปลงมาเท่าไหร่ในห้องนี้เพราะว่าห้องนี้ผมเอาไว้เขียนอัปเดตซะมากกว่านะครับไม่อยากพิมพ์อะไรมันเยอะเพราะว่าคนอ่านเนี่ยจะได้แบบเอ้ยมีเขียนมีส่งอะไรข้อความมา จะกดมาดูจะกดมาดูปุ๊บมีแค่แปะภาพอะไรเงี้ยก็กูมาอ่านทำไมวะอะไรอย่างเงี้ยนะผมพยายามที่จะแบบเขียนอัปเดตซะมากกว่า เห็นไหมว่าบ่าย 2ผมก็แก้ lag แบบว่าบางทีเนี่ยมันจะ lag ใน dungeon ใช่ไหม frame rate มันจะ drop ผมก็แก้ไขให้แล้วบ่าย 3ผมก็เพิ่ม streamer mode ก็คือแบบว่าปิดชื่อ แล้วก็ปิด damage log เวลาฟาร์มบอสนะครับถ้าคุณฟาร์มเนี่ยนะครับมันจะเขียนชื่อเลยว่าแอนโดซีเห็นไหมมันจะไม่เขียนชื่อตัวเองนะครับกันเวลาที่คุณแคปภาพส่งให้เพื่อน หรือคุณส่งในห้อง chatting เนี่ยนะครับเนี่ยชื่อมันจะโผล่เห็นไหมครับ ซึ่งแอดมินเนี่ยบางคนเนี่ยอยู่ใน Project Slayer เนี่ยเขาจะมาแบนตรงนี้นะครับ แต่ว่าผมเปลี่ยนชื่อหมดแล้ว ทุกคน save ได้เลยเวลาคุณถ่ายรูปเนี่ยคุณไม่ต้องกังวลแบบว่าคุณต้องมาเซ็นเซอร์ชื่อแล้วนะครับวางใจได้เลยนะครับ ว่ามันปลอดภัยนะครับถ้าคุณ run โปรของค่ายผมอยู่นะครับผมนะทุกคนครับและผมต้องยอมรับก่อนเลยว่าครับว่าค่ายผมเนี่ยครับทำ Project Slayer มา 10 เดือนแล้วนะครับ เพราะฉะนั้นแล้วไม่ต้องหายห่วงเรื่องการโดนแบนนะครับ ว่าคุณฟาร์มรหัสหลักนะคุณจะโดนแบนไหมนะครับต้องบอกก่อนเลยว่าไม่โดนนะครับผมเห็นไหม9เดือนที่ผ่านมาผมก็ทำมาแล้วสอนเลเวล100เนี่ยแบบโคตรไวด้วยโปรนะครับเนี่ยผมก็ทำมาแล้ว รหัสเนี้ย มันก็เป็นรหัสที่เรียกว่าผมเนี่ยก็ยังไม่เคยที่จะโดนแบนนะครับ ประมาณนั้นนะครับ สามารถ มาซื้อกันได้นะครับสำหรับคลิปวิดีโอ 15 นาทีนี้ผมหมดไปแล้วนะสำหรับวิธีการลงดันโปรนะครับเนี่ยสมมติว่าถ้าผมจะตายใช่ไหมเดี๋ยวผมจะทำให้ดูแล้วกันเนาะปิด auto farm แล้วก็กด semi god mode กด force reset character ครับ ปิดพวกนี้ไปได้เลยนะ อย่าไปกดตัวนี้นะครับ เดี๋ยวมันฮิวเลือดเด้งขึ้นมาเดี๋ยวมัน bug นะครับ ถ้ารู้สึกว่ามันไม่ bug ไปทำไง กด teleport to shop จบนะฮะ เสร็จมาแลก อ่ะสมมติว่าผมจะแลก EXP กดแลกไปเลยครับ เห็นไหมฮะ เอา point มาแลก EXP ก็ได้ หรือคุณจะไปแลกดาบก็ได้ แลกดาบตรงเนี้ย คุณก็สามารถที่จะแบบเอ้ยมาแลกได้นะครับ แล้วก็ทำดาบ Devourer Sword เหมือนผมนะฮะ เอาไปขายต่อได้ 200 บาทเนี่ยนะครับผม เห็นไหม weapon ผมเนี่ยมีเยอะมาก V2 ล้วนๆเลยนะ Waterfall มิสคาตานะ เนี่ย ดาบ V2 ดาบ V2 ดาบ V2 เห็นไหมฮะ ผมทำมาเยอะ ดาบ V2 เห็นไหมเออ ผมก็ทำไว้เยอะนะครับ แลกไว้เยอะนะครับผม ทุกคนสามารถที่จะแบบว่ามาทำตามผมได้นะสำหรับคลิปวิดีโอนี้ผมต้องลาไปก่อนแล้วนะครับผมทุกคนฮะ สวัสดีครับ